ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะฮะ ตบมือเหมือนมาดูลูกอยู่โรงเรียนอนุบาลนะฮะ จ้าอู้ สวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากนะ บอกเลยว่าริทนั้นจะเป็นเด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคตนะฮะขอบคุณเลยครับ ขออนุญาตเก็บไปก่อนนะฮะ อะไรนะฮะ ของขวัญวันเด็ก ตายแล้ว เอาอะไรให้ดีเลยเนี่ยฮะอ๋อขอบคุณครับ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 ตายแล้วนึกว่าเป็นวันเด็กตัวเองนะครับตอนนี้ของขวัญเต็มไปหมดเลยนะครับ เมื่อกี้ลืมถาม ไม่มีเด็กคนไหนอยากโตขึ้นเป็นหมอเหรอฮะ ไหนใครอยากเป็นหมอบ้างยกมือให้ให้ดูหน่อย ไหนโอ้โห ฮะ อยากเป็นหมอใช่ไหม พยายามอยู่เนาะ ฮะ อยากเป็นแฟนหมอ โอ้ตายแล้ว อยากเป็นหมอนะต้องไปสอบนะครับ แต่ถ้าอยากเป็นแฟนหมอเนี่ยแค่ตอบคำถามหัวใจก็พอแล้ว ขนาดนั้นเลยทีเดียว เสี่ยวมาก จริงๆขอบคุณที่ชมนะฮะ ก็นั่นแหละนะฮะใครอยากเป็นหมอนะก็ ให้ตั้งใจเรียนนะฮะตั้งใจเรียนนะครับอยากให้ตั้งใจเรียนได้เหมือนพี่ฤทธิ์นะฮะ กล้าพูดมากนะครับจริงๆพี่ฤทธิ์ก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนหรอกนะฮะพี่ฤทธิ์ก็ เรียนแบบปกตินี่แหละเรียนไม่เครียดหรอกแต่ว่าเราต้องรับผิดชอบหน้าที่ของเรานะรับผิดชอบหน้าที่หมายความว่าไงนะครับก็ก่อนสอบก็อ่านหนังสือนะครับพออาจารย์ให้การบ้านมาก็ทำการบ้านนะครับส่วนเวลาที่เหลือนะครับของการเรียนก็เล่นหมดเลยนะครับ แค่รับผิดชอบหน้าที่พอแค่นี้ก็ได้เป็นหมอแล้วง่ายไหม ไม่ง่ายเลยนะครับ พูดเหมือนง่ายนะครับแต่จริงไม่ง่ายเลยเนาะแต่ก็ต้องถ้าอยากเป็นก็ต้องขยันเนาะสู้ๆเนาะเป็นได้อยู่แล้วนะครับพวกเราก็แค่ตั้งใจก็ไม่ยากหรอกนะอ่า ไปเที่ยวสนุกไหม สนุกนะครับสนุกมากเลย นะไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไงนะฮะเออ อ่ะ มาร้องเพลงต่อไปกันดีกว่านะฮะ ก็นะครับเพลงต่อไปนี้ก็จัดเป็นเพลงสนุกสนานให้ทุกคนกันนะครับก็ ในที่นี้รู้จักหมดแหละนะฮะน่าจะร้องตามได้อยากให้ช่วยร้องช่วยเต้นกับริทด้วยนะครับกับเพลงนี้ฮะคนใจง่ายครับ ใจเธอทำได้ ใจเธอทำได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไว้คนดี บางทีก็จะใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปากหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยเธอฉันไว้อย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆที่รักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป ร้องกันเลยอย่าทำให้ ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปากหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อทำให้เคลิ้มตลอดทุกเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง เอาเลยใครใจง่ายขอเสียงหน่อยนะ โอ้โห คนใจง่ายเต็มไปหมดเลย อ้าว อยากทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันตามหัวใจทำไง จะพิมพ์ต่อไปก็พิมพ์ไม่ออก อย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันจะรับผิดชอบจะทำให้เธอตลอดถ้าเธอไม่กลับแล้วเธอจะว่ายังไง